ที่สำคัญลืมว่ากี่รอบแล้ว <laughs> นั่นแหละต่อให้นับยังไงก็ลืมได้ <laughs> เราสามารถศึกษาทุกศาสนาอย่างจริงจังไปพร้อมกันได้ไหมคะ
ก็แล้วแต่คุณนะครับแล้วแต่คุณนะครับ
แต่สำหรับ ถ้าเอาผมนะผมเอาทีละอันที่เราคิดว่า น่าจะชัดที่สุดอ่ะเอออืม
เขาจะศึกษาหรอผมก็ไม่รู้ว่าจะตอบยังไงนะ
ก็ก็แล้วแล้วแต่อ่า
แล้วแต่คุณน่ะนะแต่ว่าผมจะแนะนำนะครับ อย่าหาศาสนาที่เหมาะกับคุณ หาศาสนาที่เป็นความจริง ไอ้เหมาะกับคุณเนี่ย หลายหลายคนหาศาสนาที่เหมาะกับเราเนี่ยมันไม่ได้อยู่ความจริงเพราะคนเราเนี่ยชอบอยู่กับความสบาย นะครับต่อให้ไม่จริง ฉะนั้น ความเชื่อเนี่ย ควรจะหาสิ่งที่เป็นจริง เพื่อมาเชื่อ ไม่ใช่ที่สบายใจและเป็นเท็จแล้วมาเชื่อหรือ เป็นความจริงแค่ครึ่งเดียวแล้วมาเชื่อ นะครับแนะนำนะครับคุณจะหากี่ศาสนาก็แล้วแต่ คุณต้องหาศาสนาที่เป็นความจริงแท้สัจธรรมแท้ๆจริง เกี่ยวกับชีวิตของมนุษย์ ว่าเรามายังไง ควรจะอยู่ยังไง และจะไปไหนและใครเป็นผู้กำหนด อันนี้ หามา แล้วความจริงมันจะมานะครับ
แล้วถ้าจะให้เลือกก็เอาอันที่มันมัน pure ที่สุดอะที่มันเป็น original ที่สุดซึ่งก็มีอยู่ที่อยู่อันเดียวมันมันไม่น่ายากที่จะเลือกนะ อืมคือคือถ้าคุณเอา สมมติมีนมอยู่สิบแก้วคุณ มันบูดอยู่เก้าแก้วแล้วคุณบอกว่าจะลองกินไปพร้อมๆกันเนี่ยทั้งทั้งที่รู้ว่าแก้วหนึ่งมันเป็นนมที่ไม่บูดอะ ผมว่าเลือกกินอันที่มันไม่บูดก่อนดีกว่านะครับ บูดนี่หมายถึงว่าโดนแปดเปื้อนถูกเปลี่ยนไปแล้วอะไรเงี้ยนะเออ
ไม่ต้องบวชหรอก มีมีแก้วมีแก้วอยู่ห้าใบและมีน้ำสีขาวอยู่ห้าอัน
อืม อืม อืม
คุณอยากกินนมเนี่ย คุณก็ต้องดมว่าอันไหนคือนมแล้วจะกิน
อืมอืม
แค่นั้นเอง
ไม่ใช่เอาอันที่ใกล้สุดก่อน
ไม่ใช่ดูว่าสีขาวเหมือนกันหมด
อืม อืม
งั้นกูหยิบอันไหนก็ได้มันไม่ใช่ศาสนาเป็นอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าดูว่าสีขาวหมดทุกศาสนาสอนดีแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงแค่อันเดียว
อืม อืม อืม
ฉะนั้นคุณต้องดมดูอันไหนเป็นแก้วไหนที่เป็นนมที่เหลืออันไหนเป็นเป็นสีผสมน้ำแค่นั้นเอง
ถ้าบอกว่าทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีคุณไม่ต้องศาสนาก็ได้ครูอนุบาลก็สอนเป็นเด็กดีนะคะ ตั้งแต่เด็กเขาก็สอนไม่ต้องมีศาสนาก็ได้ใช่ไหม
พ่อแม่พ่อแม่ก็
มา เออไปโรงเรียนเขาพ่อแม่ก็สอน ลุงก็สอนป้าก็สอน ก็ไม่ต้องมีก็ได้นะครับ อ่า อ่า ไม่ทราบว่าในอิสลามมีการสอนเพื่อให้เข้าถึงสมาธิควบคุมตนเองโดยเฉพาะเรื่องของการควบคุมความโกรธ Anger Management Therapy หรือไม่หากมีรบกวนแนะนำครับ
คือความโกรธเนี่ยอัลลอฮ์บอกในกุรอานเนี่ยเป็นแท็กติกของชัยฏอนอีกอันหนึ่งที่ทำให้เราโกรธแต่ว่าลักษณะของผู้ศรัทธานะครับ หนึ่งอย่างที่กลัวและไม่กลัวอย่างอื่นเลยคือกลัว พระผู้เป็นเจ้าผู้สร้างเรา อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้พระองค์เนี่ย กริ้วเนี่ย เรากลัวจะต้องลงนรกถ้าพระองค์ไม่อภัยให้ เพราะฉะนั้นความโกรธเป็นหนึ่งอย่างที่พระองค์ไม่ชอบ นะครับแล้วก็การอธรรมคนอื่นเป็นสิ่งที่เราไม่ที่พระองค์ไม่ชอบเหมือนกัน การนินทาเป็นสิ่งที่พระองค์ไม่ชอบเหมือนกัน การทำร้ายคนอื่นก็เป็นสิ่งที่พระองค์ไม่ชอบเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผู้ศรัทธาเนี่ยจะรั้งตัวเอง เสมอ ขอให้พระองค์รักเราก็เพียงแต่เพียงผู้เดียวนะครับสมาธิพุ่งไปไปตรงสู่พระองค์แต่เพียงผู้เดียวตลอดเวลา นี่คือลักษณะของผู้ศรัทธาที่แท้จริงนะครับอัลลอฮ์ชอบผู้ที่ให้อภัยคนอื่น ลักษณะเหล่านี้ที่อัลลอฮ์พูดในกุรอานเนี่ย จะรันอยู่ในหัวของผู้ศรัทธาเสมอ นะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าฉันจะโกรธขนาดไหนเนี่ยฉันหนึ่งฉันรู้ว่า ชัยฏอน กระซิบให้เราโกรธหาเหตุผลให้เรา justify ว่าเราโกรธควรจะโกรธนะครับหนึ่งเรารู้ว่าเป็นผลงานชัยฏอนเพราะเราบอก เราเราบอกให้ seek refuge ในการพูดว่าอาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนรจีมโอ้อัลลอฮ์ฉันได้ขอความปกป้องจากท่านจากชัยฏอน นะครับ อัลลอฮ์ไม่ชอบให้แสดงความโกรธ อัลลอฮ์ไม่ไม่ชอบให้พูดจาไม่ดีอัลลอฮ์ไม่ชอบให้นินทาอัลลอฮ์ชอบให้อภัย ฉะนั้นเราจะค่อยๆทำตาม step นี้ และนึกถึงอัลลอฮ์สมาธิอยู่ที่นึงตลอดเวลา คนที่เป็นผู้รู้สังเกต ที่เราเห็นถ้าเรา ท่านอาจจะไม่ไม่รู้จักแต่ว่าผู้รู้ที่มีเป็นผู้รู้ที่ที่เนียบเนียบ
ระดับสูงอ่ะ
อ่าจะไม่คนจะไม่เคยเห็นเขาโกรธ เขาจะยิ้มจะโดนแบบคำถามที่แบบกวนโอ้ยขนาดไหนก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะควบคุมตัวเองอยู่มากเพราะเขาจะสมองเขาจะคิดถึงกฎกติกาที่อัลลอฮ์วางไว้เสมอแล้วเขาจะเดินตามกฎนั้นอย่างเดียวนะครับแล้วเขาจะนิ่งแล้วก็ แล้วก็แล้วก็แบบโกรธยากนะครับแล้วท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมศาสนทูตเนี่ย
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ไม่มีคำว่าตะคอกด่าใครไม่มีนะครับ
โกรธสุดก็คือหน้าแดงหน้าผากแดงอ่ะ
นั่ง ผักแดง แล้วท่านจะเงียบ
อืม
ไม่พูด ไม่มีการด่าใครใช้อำนาจ เอ่อกระทืบชาวบ้านไม่มีหน้าผากแดงแล้วก็เงียบ เพราะเพราะนึกถึงอัลลอฮ์ตลอดเวลาสมาธิเนี่ยคือการนึกถึงพระเจ้านะครับเป็นสมาธิที่บริสุทธิ์แล้วก็ สูงที่สุด นะครับในอิสลามไม่มีว่าสมาธิว่าไม่นึกถึงอะไรเลยซึ่งมันไม่มันไม่ใช่แล้วมันคือ ความตายทั้งนั้นนะครับแต่ว่าการนึกถึงอัลลอฮ์เสมอและทำทุกอย่างเพื่ออัลลอฮ์เสมอเนี่ย มันมีแรงมหาศาลนะครับและมีการโฟกัสมหาศาลมากแล้วก็ ถ้าใครไปถึง ถ้าใครเชื่อแล้วว่ามีอัลลอฮ์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ง่ายที่สุดที่จะหลบ ทุกปัญหาได้เพราะว่าคนที่เชื่ออัลลอฮ์จริงๆเหมือนอัลลอฮ์ดูอยู่เนี่ยทำอะไรก็ได้ ทำอะไรก็ได้ให้พระองค์พอใจเพราะฉะนั้น ยอมหมดแม้กระทั่งสละชีวิตตัวเองเพื่อให้พระองค์พอใจเพราะฉะนั้นความโกรธเป็นเรื่องเล็กนะครับ ถามตาในเมื่อก่อนผมโกรธ
อันเนี้ยว่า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 
ขนาดไหน